สวัสดีครับ พบกับการทดสอบความสามารถในการอ่านและการเขียนนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผู้จัดทำคำอธิบายนะครับ ก็คือคุณครูโยครับ คุณครูธนินท์รัฐ กฤษฉันทัชท์ ศิริวิศาลสุวรรณนะครับ โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์ครับ วัตถุประสงค์ของการทดสอบนะครับ การทดสอบความสามารถในการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อนำข้อมูลจากผลการทดสอบไปใช้ในการวางแผนปรับปรุงและพัฒนาการอ่านและการเขียนของนักเรียน ซึ่งมีความสามารถสูงให้ดียิ่งขึ้น และแก้ไขปัญหาการอ่านและการเขียนของนักเรียนที่มีผลการทดสอบในระดับต่ำ โดยครูผู้สอนพิจารณาผลการทดสอบของนักเรียนทั้งภาพรวมและรายบุคคลเพื่อให้ทราบว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยมีผลการทดสอบความสามารถและทักษะใดที่ควรได้รับการพัฒนา โดยจำเป็นต้องปรับกระบวนการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้เหมาะสมกับนักเรียน เช่น การจัดสอนซ่อมเสริมนักเรียนเป็นรายบุคคลเพิ่มเติมเป็นต้นนะครับ แต่ช่วงนี้คือช่วงของโควิด เราก็จะใช้กระบวนการในการเรียนออนไลน์ไปก่อนนะครับ เด็กๆ ประเภทของการทดสอบนะครับ หนึ่ง การอ่านออกเสียง สอง การอ่านรู้เรื่อง สาม การเขียนเรื่อง และเราก็จะประเมินเป็นรายด้านแล้วก็ประเมินแบบภาพรวมนะครับ เรามาดูการอ่านออกเสียงนะครับ บทอ่านของชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ ก็จะเป็นบทอ่านเรื่องจงมีสติในทุกนาทีของชีวิต โดยใช้เวลาในการอ่านจำนวน ห้า นาทีนะครับ นักเรียน ให้นักเรียนอ่านกับผู้ปกครองนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ย คุณครูก็ได้ประชุมกับคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยแล้วว่าให้นักเรียนได้อ่านกับผู้ปกครองนะครับ เพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับนักเรียนมากที่สุดนะครับ และในปีนี้นะครับก็จะให้ผู้ปกครองนะครับเป็นผู้ประเมินการอ่านของนักเรียนครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ การอ่านออกเสียงนะครับ เรื่องจงมีสติในทุกนาทีของชีวิต นักเรียนสามารถแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็อ่านได้นะครับอ่าเดี๋ยวคุณครูโยให้เวลานะครับ แคปหน้าจอได้นะครับ หรือถ้านักเรียนไม่แคปหน้าจอนะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อ่านออกเสียงได้นะครับ เพราะว่าครูโยเซฟใน Google Drive ให้นักเรียนแล้วนะครับ และอีกทางหนึ่งนะครับ ครูโยก็ได้ส่งนะครับ ไปในทาง ไลน์ของประจำชั้นเรียนนะครับ นักเรียนก็สามารถใช้ไฟล์ตัวนั้นในการอ่านให้กับผู้ปกครองได้รับฟังได้นะครับ ระดับของการประเมินการอ่านออกเสียงนะครับ ผู้ปกครองเป็นผู้ประเมินนักเรียนครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สี่ ระดับด้วยกันนะครับ ระดับที่หนึ่งก็คือในระดับดีมาก ระดับที่สองก็คือระดับดี ระดับที่สามคือระดับพอใช้ และระดับที่สี่คือระดับปรับปรุงนะครับ ทั้งนี้ก็คือให้ผู้ปกครองเนี่ยเป็นผู้ประเมินนักเรียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ Code ประเมินการอ่านออกเสียงนะครับ ก็สามารถแคป คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ โดยคุณครูโยเนี่ยก็จะส่งไปให้กับไลน์กลุ่มประจำห้องเรียนนะครับ แล้วก็ส่งลิงก์ ไปให้ในไลน์กลุ่มประจำห้องเรียนด้วยนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปประเมินได้เลยนะครับ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยอ่านให้ผู้ปกครองฟังแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ นักเรียนครับหลังจากที่นักเรียนเนี่ยอ่านให้ผู้ปกครองฟังนะครับ บทอ่านออกเสียงนะครับ โดยผู้ปกครองเนี่ยก็จะประเมินนักเรียนโดยการสแกนผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ หรือผ่านลิงก์ที่ส่งให้ใน ไลน์ของห้องเรียนนะครับ นี่ก็คือหน้าประเมินนะครับ วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หก นะครับ ผู้ปกครองประเมินนักเรียนในการอ่านออกเสียงป หก ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์นะครับ โดยนักเรียนเนี่ยก็อ่านบทอ่านออกเสียงเรื่องจงมีสติในทุกนาทีของชีวิตให้ผู้ปกครองฟังนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ ก็จับเวลาด้วยนะครับ จากนั้นเนี่ยผู้ปกครองก็จะกรอกตรงนี้นะครับ ก็จะกรอกชื่อของผู้ปกครอง ก็โปรดระบุด้วยนะครับว่าเป็นนายนางหรือนางสาวนะครับ จากนั้นก็ระบุคำนำหน้าชื่อของนักเรียนนะครับ ว่าเป็นเด็กชายหรือเด็กหญิงนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ชื่อนักเรียนนะครับ โดยไม่ต้องใส่เด็กชายเด็กหญิงแล้วนะครับ แล้วก็ระบุว่านักเรียนอยู่ห้องอะไร หกทับหนึ่ง หกทับสอง หกทับสาม หกทับสี่นะครับ จากนั้นก็ใส่เลขที่นะครับ มีเลขที่หนึ่งถึงเลขที่สามสิบนะครับ ส่วนนักเรียนเออผู้ปกครองท่านไหนเนี่ยจำเลขที่นักเรียนไม่ได้ก็ให้ ให้เลือกอันนี้นะครับจำเลขที่ไม่ได้นะครับ จากนั้นก็เป็นการผลการประเมินการอ่านออกเสียงของนักเรียนนะครับ นักเรียนอยู่ในระดับใดนะครับ ก็ให้ผู้ปกครองเลือกว่าอยู่ในระดับดีมาก ดี พอใช้หรือปรับปรุงนะครับ แค่นี้นะครับ ไม่ยากเลยง่ายมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ด้านที่สองนะครับ เป็นการอ่านรู้เรื่องครับ การอ่านรู้เรื่องนะครับ ก็ มีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบ ข้อด้วยกันครับ แล้วก็ ยี่สิบ คะแนน เพราะว่าข้อละหนึ่งคะแนนนะครับ จำนวนนะครับ ก็ให้เวลาทั้งหมด สามสิบ นาทีนะครับ โดยป หก เนี่ยเป็นปีสูงสุดของชั้นประถมศึกษานะครับ บทอ่านก็จะค่อนข้างยาวนะครับ แล้วก็ฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์นะครับ แล้วก็คิดอย่างมีวิจารณญาณนะครับ เพื่อให้สอดรับกับทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ Code แบบทดสอบการอ่านรู้เรื่องนะครับ นักเรียนก็สามารถแคปหน้าจอเพื่อเข้าได้เลยนะครับ แล้วก็ครูโยก็จะส่งนะครับลิงก์นะครับให้กับคุณลิงก์การลิงก์แบบทดสอบการอ่านรู้เรื่องนะครับ ให้กับไลน์กลุ่มของคุณครูประจำชั้นนะครับ นักเรียนก็สามารถกดในลิงก์นั้นเพื่อเข้าไปสู่แบบทดสอบได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนชมพร้อมๆกันเลยนะครับ นักเรียนครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของแบบทดสอบนะครับ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยสแกนผ่าน คิว อาร์ Code หรือจะเป็นลิงก์ที่คุณครูประจำวิชาเนี่ยส่งให้กับคุณครูประจำชั้นนะครับ นักเรียนก็สามารถเข้าตามลิงก์นั้นได้เลยนะครับ นี่เป็นแบบทดสอบการอ่านรู้เรื่องรายวิชาภาษาไทยนะคะ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์นะครับ ลักษณะเครื่องมือก็เป็นแบบทดสอบชนิด สี่ ตัวเลือกนะครับจำนวน ยี่สิบ ข้อนะครับ ยี่สิบ คะแนนนะครับ ก็คือข้อละหนึ่งคะแนนใช้เวลา สามสิบ นาทีด้วยกันนะครับ ก็คือให้นักเรียนเลือกข้อที่ถูกที่สุดเพียง หนึ่ง ข้อนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นนะครับ เมื่อนักเรียนเข้ามานะครับ นักเรียนก็เลือกเด็กชายเด็กหญิงตรงนี้นะครับ แล้วให้นักเรียนกรอกชื่อของตัวเองนะครับ ตรงช่องนี้ แล้วก็ให้นักเรียนระบุว่าห้องอยู่ห้องอะไรนะ ห้องหนึ่ง ห้องสอง ห้องสาม หรือห้องสี่นะครับ จากนั้นนักเรียนก็มาเลือกเลขที่นะครับ หนึ่งถึงสามสิบ นะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็เลือกสุดท้ายนะครับ คือจำเลขที่ไม่ได้นั่นเอง แบบทดสอบจะมีด้วยกันก็คือ ยี่สิบ ข้อด้วยกันนะครับ นักเรียนก็สามารถเลือกได้กอไก่ ขอไข่ คอควาย หรืององูนี่นะครับ ก็ไล่ไปนะครับจำนวน ยี่สิบ ข้อด้วยกันไม่ยากเลย นะครับ ขอให้ตั้งใจทำนะครับเด็กๆ เพื่อวัดความสามารถทางด้านการอ่านรู้เรื่องนะครับ ว่าเรามีความสามารถในระดับใดนั่นเองนะครับ นักเรียนก็อ่านมาเรื่อยๆนะครับ ถึงข้อที่ ยี่สิบ นะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อนักเรียนทำถึงข้อที่ ยี่สิบ ตรงนี้แล้วนะครับ นักเรียนก็กดส่ง แล้วนักเรียนก็จะทราบว่าคะแนนนะนักเรียนได้กี่คะแนนนะครับ เพราะว่าคุณครูโยเนี่ยได้ตั้งเอ่อตั้งค่าโปรแกรมไว้แล้วว่าให้เฉลยเลยว่านักเรียนได้กี่คะแนนนะครับ ต่อไปเป็นด้านที่สามนะครับ เป็นด้าน การเขียนเรื่องนะครับ ก็ครูโยก็จะให้นักเรียนเขียนจำนวน ห้า บรรทัดนะครับ ไม่น้อยกว่านี้ไม่มากกว่านี้ขอ ห้า บรรทัดเท่านั้นนะครับ แล้วก็สะอาดนะครับ ลายมืออ่านออกนะครับ ถ้าลายมืออ่านไม่ออกครูโยก็ตรวจไม่ได้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเรื่องนะครับ ก็คือครั้งนี้นักเรียนต้องตั้งชื่อเรื่องด้วยนะครับ ส่วนประเด็นนะครับ ของครั้งนี้เนี่ยก็คือเขากำหนดมาให้ก็คือชีวิตต้องเปลี่ยนลดเสี่ยงโควิด สิบเก้า นะครับ อันนี้คือประเด็นนะครับ นักเรียนอย่าเอาประเด็นมาตั้งเป็นชื่อเรื่องนะครับ อันนี้ครูโยไม่ให้คะแนน ให้นักเรียนตั้งชื่อเรื่องใหม่ที่สอดรับกับประเด็นชีวิตต้องเปลี่ยนลดเสี่ยงโควิด สิบเก้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ นักเรียนสามารถแคปหน้าจอนะครับ เพราะว่านักเรียนเนี่ยจะต้องเขียนใส่สมุดนะครับ ขึ้นหน้าใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วนักเรียนก็เขียนนะครับ ด้านบนนะครับ อันนี้ครูโยยกตัวอย่างนะครับ เด็กชายรับผิดชอบนามสกุลต่อการเรียนป หกทับห้าเลขที่ห้าสิบหกนะครับ นักเรียนก็เขียนชื่อของนักเรียนเองนะครับปอะไรนะครับ เลขที่เท่าไหร่นะครับ จากนั้นขีดเส้นใต้นะครับ แล้วก็เขียนวันพฤหัสบดีที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็ขีดเส้นใต้นะครับ แล้วก็กลางหน้ากระดาษนักเรียนเขียนว่าการเขียนตามจินตนาการนะครับ บรรทัดต่อไปนักเรียนก็เขียนว่าประเด็นชีวิตต้องเปลี่ยนลดเสี่ยงโควิด สิบเก้า นะครับ และบรรทัดต่อไปนักเรียนก็ตั้งชื่อเรื่องเองนะครับ ว่าเป็นชื่อเรื่องอะไรนะครับ แล้วนักเรียนก็เขียนจำนวนทั้งหมด ห้า บรรทัดด้วยกันนะครับ โดยบรรทัดแรกเนี่ยก็ย่อหน้าให้ครูโยด้วยก็คือสองช่องนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ครูโยก็ขอฝากครับ เกิดเป็นคนไทยใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ สู้ๆนะครับ เด็กๆขอให้ทำแบบทดสอบได้คะแนนเต็มทุกคนเลยนะครับ วันนี้ครูโยขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ